สวัสดีครับพี่น้องป่องปาย เอฟ ซี สุภูสุคนครับผมโดนได้เฮ็ดคลิปลงช่องจักเทียหนึงนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับผมหม่องขายหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับงานไหว้วันตรุษจีนนะครับผมอยู่ปากทางเขาวัดหงอนไก่นะครับผมอยู่หน้าโรงเรียนวัดลาดบำรุงนะครับผมทางออกไปเอ่อสำเอ่ออยู่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับผมเพิ่นก็สิมีเอ่อพวกหมูเนาะครับผมขายเยอะแยะเลยเป็นหมูอ่าไหว้หัวหมูนะครับผมเยอะแยะไปเบิดเลยครับพี่น้องมาเบิ่งกันมาเบิ่งเลยครับผมทางไปโลตัสหรือว่าทางไปโรงพยาบาลอ่ากระทุ่มแบนเด้อครับผมอ่าสิมีของขายผลไม้รากไม้กล้วยเก้ยโอ้ยจะแม่นหลายอย่างหลายแนวครับผมผลไม้ว่าวันไหว้เนาะตรุษจีนผู้ใดบ่ฮู้หม่องก็มาเด้อครับผมอยู่หน้าโรงเรียนอ่าวัดลาดบำรุงครับผมโรงเรียนวัดลาดบำรุงนะครับผมปากทางเขาวัดหงอนไก่เนาะครับเพิ่นก็สิมีผลไม้รากไม้นะครับมีขนมของเทศกาลวันไหว้ตรุษจีนเนาะก็มีสับปะรดสับปะรดมีส้มโอมีกล้วยหอมเนาะพวกเป็นพวกผลไม้งานไหว้ทุกอย่างเลยครับมีเบิดเลยเนาะอันของชะอ่าของที่เกี่ยวกับงานตรุษจีนเนาะเพิ่นก็สิมีเบิดเลยเป็นพวกขนมฟูเป็นพวกขนมเป็นพวกไอ้ใบโอ้ต่างๆเนาะเขาเอิ้นจักคนจีนเขาเอิ้นหยังดอกครับก็สิมีของทุกอย่างอะมามาครบจบหม่องเดียวเลยครับผมโอ้ก็สิเป็นเป็นตาเบิงอยู่มีของทุกอย่างเลยครับผมแล้วก็หมูเห็ดเป็ดไก่นี่บ่ต้องย้านครับผมเยอะแยะเลยเป็นจุดร่วมเลยครับหน้าโรงเรียนวัดลาดบำรุงเนาะครับทางไปกระทุ่มแบนเนาะก่อนสิฮอดโลตัสเนาะเลี้ยวขวาไปโลตัสครับผมแถวกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับก็สิมีหัวหมูเนาะมีไก่ต้นไก่โตใหญ่เนาะมีเป็ดครับผมสิมีหลากหลายไส้ให้ได้เลือกอย่างต่ำกับเป็ดตัวหนึ่งก็สี่ร้อยเนาะครับโตใหญ่แน่ก็สิพุ่นละสี่ร้อยกว่านะครับผมเอามาย่างอ่าเอามาแม่นครับผมเอามาไหว้เนาะผู้ใดมักผู้ใดไหว้เป็นคนไหว้กะนี่เลยครับพิกัดวัดลาดบำรุงครับโรงเรียนวัดลาดบำรุงครับหน้าโรงเรียนเลยทั้งสองฝั่งนะตรงข้ามถนนนะครับผมกะผู้ใดสนใจก็มาเบิงมาแย่งครับผมบ่ต้องไปแลนหาไกลครับเป็ดมีแตโตอ้วนๆอวบๆใหญ่ๆเห็นแล้วน้ำลายเหนียน้ำลายเงี้ยโอ้โหเป็นตากินครับผมนี่เพิ่นเฮ็ดสดๆเลยเนาะหม้อตอกหม้อต้มมีเบิดครบหมดทุกอย่างเพิ่นต้มให้เห็นสดๆเลยครับบ่แม่นเฮาย่างไปตลาดแล้วก็ไปซี้เอาซี้เอาบ่แม่นเนาะครับเพิ่นก็ต้มให้เห็นเลยอยู่ข้างๆอยู่หน้าโรงเรียนเลยนี่ต้มเห็นๆนี่แล้วก็มาขึ้นมาวางเลยครับผมทั้งไก่โตนไก่พันธุ์แล้วแต่ไก่นี่เป็ดครับเอาลงมีแต่โตใหญ่ๆเลยนี่เพิ่นน่ะ
ร้อยห้าสิบเป็ดอ่ะ
โอ้ยโตเลยตัวนี้ซื้อสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผมก็มีแต่โตใหญ่ๆต้มเห็นๆเนาะเป็ดพะลอกเป็ดพะโล้เนาะเบิ่งพุ่นแขนใส่ลายอยู่ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่มีหมดทุกอย่างครับผมบ่ว่าสิเป็นหมูสามชั้นเนาะของไหว้อะเอาง่ายๆเลยมามามาครบจบหม่องเดียวเลยอยู่อ่าหน้าโรงเรียนวัดอ่าลาดบำรุงครับผมเกาะปากทางเขาวัดหงอนไก่ครับผมกะมามามาแย่งมาเบิงมาชมกันครับผมกะมีแต่ของแบบของจบ
สวยๆเขาพูดเป็ดจัมโบ้ เป็ดก็ใหญ่ไก่ก็ใหญ่นะ ไก่แบบไก่เนื้อ
มาหม่องเดียวจบเบิดซุอย่างเป็ดโตใหญ่ๆอวบๆไก่โตใหญ่ๆอวบๆโอ้โหเป็นตะเบิงบักคักเป็นตะกินพร้อมโอ้ย
มันก็มีไซส์เล็กแต่นี่เราไม่ได้เอามาลูกค้าที่เป็นไซส์เล็ก เราไซส์ใหญ่
เอ่อซื้อมากอะสิได้กินแบบหวานเจี๊ยบเลยไอ้เจ้าที่เจ้า